ยีนในมือผมนี้คือยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง Made in USA นะครับ เป็นยีนผ้าฟอกสีเข้มนะครับ ยีนตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นยีนตัวสุดท้ายนะครับของรายการผลิต Made in USA นะครับที่เข้ามาขายในเมืองไทยรอบนี้นะครับผมซึ่งหมดจากรอบนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีอีกไหมนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็มาลุ้นกัน เรามาดูรายละเอียดของยีนตัวนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากแผ่นป้ายหนังด้านหลังนะครับผมแผ่นป้ายหนังเนี่ยตรงนี้เป็นป้ายหนังแบบเนียนนุ่มนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยมักจะปั๊มเป็นหมึกแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เอว สามสิบสาม นะครับ ความยาว สามสิบสอง อันนี้ก็จะเป็นป้ายกระดาษนะครับที่เขียนว่า ห้าศูนย์หนึ่ง Original นะครับ Flasher นะครับเป็นโลโก้ Batwing นะครับ หลังโลโก้ Batwing เป็นธงชาติสหรัฐอเมริกา เขียนว่า Made in USA กระเป๋าด้านหลังเป็นลายปีกนกแบบ Levi's นะครับ แล้วก็ตัว Red Tab เป็น Red Tab Big E นะครับ แบบ Premium E นะครับ ขอย้ำว่าเป็นแบบ Premium E นะ ไม่ใช่เป็นแบบ Vintage นะครับผม โอเค หลังจากนั้นเรามาดูตรงปลายขา ปลายขานี่เป็นริมโพงนะครับเออเนี่ยครับ เป็นริมโพงนะครับ แล้วก็ลูกโซ่ครับ เป็นลูกโซ่สีทองครับ ทีนี้เรามาดูตัวอักษรด้านในกันนะครับ นี่เรามาดูไล่ care tag กันเลยดีกว่านะครับ care tag เนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วย care tag waterless นะครับ การผลิตยีนแบบใช้น้ำน้อยนะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นยีน made in USA นะครับ of import fabric and component นะครับ ก็คือมีการนำเข้าผ้าแล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์มาประกอบในสหรัฐอเมริกานะครับ ทีนี้มาดูตัวรหัสของยีนกันนะครับ รหัสของยีนตัวนี้คือรหัส ห้าศูนย์หนึ่ง ครับ รหัสผ้าคือ สองสี่ห้าสาม นะครับ วันที่ผลิตนะครับคือสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โรงงานที่ผลิตคือโรงงานรหัส ห้าสองสี่สี่ นะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ดังนั้นเราก็เลยมาดูกระดุมเม็ดบนตัวนี้กันต่อนะครับ ด้านหลังจะมีปั๊มเขียนเอาไว้นะว่า ห้าสองสี่สี่ นะครับ ส่วนกระดุม สี่ เม็ดด้านล่างเนี่ยจะไม่มีอะไรนะ ก็จะเป็นกระดุมด้านหลังก็จะเกลี้ยงๆนะครับ ไม่ได้ปั๊มอะไรเอาไว้ ถุงกระเป๋าด้านใน ถุงกระเป๋าด้านในเนี่ยก็จะมีเขียนนี่ครับ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีตัวใบการันตีนะครับว่า this is a pair of Levi นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มีเขียนย้ำไว้นิดนึงว่าเป็นการผลิตแบบ Levi Premium นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายแท็กที่เคลมว่าเป็น Levi Premium นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นแท็กธงชาติสหรัฐอเมริกาที่เขียนเอาไว้ว่าผลิตในอเมริกานะครับ อันนี้ก็จะมีป้ายกระดาษที่เคลมว่า Made in USA อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นป้ายที่เคลมว่า ห้าศูนย์หนึ่ง Original อีกอันหนึ่งนะครับ เนื้อผ้าของยีนตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ถ้าไม่เก็บขึ้นมาเนี่ยเสียดายแย่นะครับ สังเกตดูนะครับว่า vertical fade ของของผ้าตัวนี้มันออกมาอย่างชัดเจนนะครับ หลังจากที่เขาทำการฟอกสีเข้มออกไปนะ มันแตกต่างจากงานญี่ปุ่นเหมือนกันนะเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า รหัสผ้าตัวนี้เขามีเทคนิคในการผลิตยังไงนะ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันน่าสนใจมากนะ ในมุมมองของผมเนี่ยครับ ผมคิดว่าถ้ายีนตัวนี้เอาไปสอยตะเข็บสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่แบบ vintage fade นะ ก็คือใส่ทุกวันนะครับ แล้วก็ซักมันบ่อยๆนะครับ แล้วค่อยให้สีมันหลุดลอกออกไปเรื่อยๆนะครับ ผมมั่นใจว่ามันจะได้เอฟเฟกต์ที่ดูแปลกและแตกต่างออกมานะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับผม
Eakko。